มีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเธอร้องว่าถูกอดีตแฟนเนี่ยตามรังควานแล้วก็ดักทำร้าย นะ ทั้งๆที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลูกด้วยกันและเธอก็พยายามจะขอร้องให้เห็นแก่ลูกนะต่อให้ไม่ได้เป็นคู่รักกันแล้วแต่ก็ยังต้องทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ แต่ฝ่ายชายเนี่ยไม่ฟังนะฮะ โดยเรื่องราวนี้ครับก็ได้มีการโพสต์ในโซเชียลเนี่ยเป็นภาพนะฮะสภาพบาดแผลที่เธอถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้าย บอกว่าถูกดักทำร้ายทั้งที่เลิกกันไปนานแล้วและโดนคุกคามมาโดยตลอด รอบนี้มาดักรอนะฮะ พอเห็นรถจักรยานยนต์ของสาวคนนี้มากับแฟนใหม่ก็มากระชากจนล้ม และตัดผมจนแหว่ง ผู้สื่อข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดบริเวณชุมชนวัดบัวแก้วศรัทธาธรรม ในพื้นที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร เมื่อช่วงประมาณสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับ รถของนายสุทธิพงษ์หรือพี ซึ่งเป็นเพื่อนของคนก่อเหตุขี่รถมา โดยมีนายณัฐวุฒิหรือนายเบนซ์ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นแฟนเก่าซ้อนท้ายนะครับ เอ่อ โดยมีคนเจ็บเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางฮะขับเข้ามาที่บริเวณลานชุมชนภายในวัดหลังจากที่ไปก่อเหตุฉุดผู้หญิงขึ้นมานะฮะขึ้นรถมานี่นะครับ จากนั้นก็มีการเนี่ยพาฝ่ายหญิงเนี่ยมาพูดคุยแล้วก็มาทำร้ายร่างกายแถวบริเวณลานชุมชนด้านหลังวัดนะฮะ นี่นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปเสียงที่ผู้ก่อเหตุนั้นเคยข่มขู่ผู้เสียหายด้วยนะครับ
จบไม่สวยอะไรมึง
มึงยังไม่รู้เรื่องเลย มาพูดนี่พูดนั่น
จะยุ่งก็ยุ่งกับกูคนเดียวจะไปยุ่งอะไรกับเขาเขาไม่รู้เรื่อง
กูไม่สนกูไม่สน ไปกู้
เก่งเนอะ
นางสาวเบนซ์เธอเล่าให้ฟังว่า นางสาวเอ็มไม่ใช่นางสาวเบนซ์ นางสาวเอ็มเธอเล่าให้ฟังว่าเธอคบหากับนายเบนซ์เนี่ยได้ประมาณสามปี ที่ผ่านมาก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนด้วยนะฮะ ลูกก็อายุเพิ่งจะแปดเดือน ระหว่างที่มีการคบหาเนี่ยทางนางสาวเอ็มบอกว่าได้ถูกนายเบนซ์ทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด ก็เรื่องปัญหาทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยต้มมาม่าให้ พอเส้นอืดเนี่ย เขาก็ไม่พอใจแล้วก็ทำร้ายฮะเออ ต้มแบบไม่ถูกใจให้ก็ทำร้ายนะฮะ เมื่อวันที่สิบมกราคมได้ตัดสินใจบอกเลิกกับนายเบนซ์นะเพราะทนไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการยอมรับด้วยว่าก่อนหน้านี้เธอได้มีการพูดคุยกับแฟนใหม่ชื่อว่านายพาณิชย์ นะฮะ คือทีแรกก็คุยในสถานะสถานะเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทแล้วก็เวลาที่มีปัญหาอะไรก็จะไประบายไปปรึกษาให้กับนายพาณิชย์ฟังนะครับ ตอนหลังก็เลยตัดสินใจฮะพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อน มาเป็นแฟนเออแล้วก็บอกเลิกในเบนซ์ นี่แต่ในเบนซ์ไม่ยอมเลิกฮะในเบนซ์ก็แค้นสิฮะ ก็มีการโทรแล้วก็มีการส่งแชทมา ข่มขู่คุกคามนะฮะ ประมาณว่าเนี่ย ระวังตายคู่นะ หรือไม่ก็บอกว่าเนี่ยจะมาทำร้ายชีวิตมึงอะไรประมาณนี้นะฮะ ทำให้เธอเนี่ยเกิดความหวาดระแวงจนกระทั่งเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบ มกราคมขณะที่แฟนหนุ่มคนใหม่ของเธอ ขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาดนัดนายเบนซ์ ก็ได้มากับเพื่อนโดยเบนซ์เนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนมาตามประกบ จากนั้นก็ เข้ามาดึงกระชากชายเสื้อของเธอ ทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเนี่ยล้มลง ในจังหวะนั้นเองครับนายพาณิชย์แฟนใหม่เธอเนี่ยรีบวิ่งหนีออกไปเพราะเกรงว่านายเบนซ์เนี่ยจะใช้อาวุธเนี่ยทำร้ายนะครับ ส่วนตัวเธอเองตอนนั้นยังนั่งมึนงงอยู่นะครับ นายเบนซ์ก็เข้ามาฉุดกระชากให้เธอลุกขึ้น แล้วก็ตบหน้าเธอแล้วก็เอามีดเนี่ยข่มขู่บังคับให้เธอเนี่ย มาขึ้นรถจักรยานยนต์เขา แล้วก็พากันออกไปนะฮะไปด้านหลังวัดบัวแก้วอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็เนี่ยมาคาดคั้นเธอว่าทำไมต้องเลิกกันกับเขาเธอก็บอกว่าเธอก็ขอยืนยันเหมือนเดิมว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะคบหากับเบนซ์ได้ต่อไปอีกแล้วนะครับ เบนซ์ก็พยายามถามว่าเนี่ยสาเหตุที่เลิกกันเนี่ยเกิดจากที่ว่าเนี่ย ไปมีผู้ชายคนใหม่ รักแฟนคนใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเธอก็พยายามปฏิเสธนะฮะ จากนั้นนายเบนซ์ก็ยังมีการเกลี้ยกล่อมให้เธอเนี่ยไปที่ห้องพักของนายเบนซ์โดยอ้างว่าจะต้องกลับไปเอามือถือที่ที่พักก่อนเธอไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องตามไปแต่เมื่อไปถึงที่ห้องพักนายเบนซ์ก็ได้มีการเกลี้ยกล่อมขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ แต่พอเธอไม่ยอมฮะนายเบนซ์ก็โมโหแล้วก็ทำร้ายตบตี นะครับ แล้วก็มีการเนี่ยลากเธอไปที่บริเวณระเบียงหลังห้องพยายามบังคับให้เธอถอดเสื้อและพยายามจะเอามีดแทงเขาที่ตามตัวเธอซึ่งเธอก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ นายเบนซ์ก็เปลี่ยนมาใช้กรรไกรเนี่ยตัดผมเธอ ซึ่งตอนนั้นเธอก็พยายามจะยกมือไหว้ขอโทษนายเบนซ์ เพื่อให้นายเบนซ์เนี่ยหยุดทำร้ายร่างกายเธอ เบนซ์ก็ยังด่าเธออีกนะฮะ นี่นะฮะ ต่อมาครับ พ่อของเธอเนี่ยทราบเรื่องว่าเธอเนี่ยถูกนายเบนซ์เนี่ยฉุดไปฮะ พ่อเธอก็เลยตามมาที่หอพักของนายเบนซ์แล้วก็ตามมาช่วยเหลือเธอไว้ได้ทันนะครับ นี่นะฮะพ่อมาช่วยนะฮะ หลังจากนั้นเธอก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.มีนบุรี ตอนนี้เธอก็ยังได้รับบาดเจ็บอยู่นะ เออนี่เปิดแผลให้ดูนะครับเอาเดี๋ยวลองฟัง น้องเอ็มหน่อย
เวลาโมโหก็ทำร้ายร่างกายตลอดอะไรเงี้ยค่ะชอบปาโทรศัพท์ทำร้ายข้าวของอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ตลอดเลย คือครั้งไหนที่หนูแบบว่าไม่ว่าหนูจะผิดหรือว่าไม่ผิดหนูโดนตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเกิดจากหนูหรือเกิดจากเขาบางทีหนูเถียงก็โดนหนูไม่พูดก็โดนอะไรเงี้ยค่ะที่หนูต้องอยู่เพราะว่าหนูเป็นห่วงลูกเพราะหนูไม่สามารถเอาลูกมาเลี้ยงเองได้หนูรู้ตัวว่าหนู ดูแลลูกไม่ได้เพราะหนูตัวคนเดียวหนูต้องทำงาน บ้านหนูก็มีย่าอายุเยอะแล้วแกก็ป่วยอาหนูก็ต้องทำงาน พ่อหนูก็ต้องทำงานเพราะว่ามีบ้านคนละหลังเขาก็มีภาระหน้าที่อะค่ะพี่ซึ่งหนูอะพยายามคิดหลายครั้งแล้วว่าถ้าหนูเอาลูกออกมา ลูกจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใครจะเลี้ยงลูกให้หนูอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกันว่าโอเคเราเลิกกันแต่เหมือนเขาอะพยายามจะให้หนูไปเจอเขาเพื่อคุยกันต่อหน้าว่าเราเลิกกันทำไมแต่หนูอะรู้อยู่แล้วว่าโอเคถ้าไปอะห้าสิบคือเราโดนแน่ๆ เพราะว่ามันต้องมีอะไรที่ทำให้เขาไม่พอใจหนูก็เลือกที่จะไม่ไปแล้วก็บอกว่าจบนะอะไรเงี้ยแต่หนูคุยกับเขาตลอดเพื่อแบบว่าไกล่เกลี่ยให้เขาอะยอมจบเพราะเขาว่าขู่ว่าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเจอแฟนใหม่หนูจะฆ่าบ้างอะไรบ้างตายคู่อะไรเงี้ยโทรมาขู่อะไรเงี้ยค่ะ
นี่นะครับ โดยเอ็มเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวเธอที่อายุแปดเดือนเนี่ยที่เป็นลูกที่เกิดกับระหว่างเธอกับนายเบนซ์เนี่ยนะตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของผู้เป็นย่าเด็กก็คือแม่ของนายเบนซ์เนี่ยดูแลอยู่นะครับ ส่วน แฟนใหม่เธอที่ชื่อนายพานิชอายุยี่สิบสี่ปีก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเช่นเดียวกันโดยบอกว่าเนี่ย เอ็มกับเบนซ์เนี่ยเขาเลิกลากันนานแล้วแต่เบนซ์เนี่ยยังตามมารังควานยังตามมาระราน ส่วนตัวก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยเจอหน้าในเบนซ์เลยจนกระทั่งมาวันที่ยี่สิบมกราคมนี้แหละระหว่างขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของกับเอ็ม ก็เนี่ยมาเจอเบนซ์เนี่ยดักรอกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยนะแล้วก็ตามประกบแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะมากระชากเสื้อแฟนผมจนรถล้มแล้วก็เนี่ยทำท่าจะมาทำร้ายผมแล้วก็มาฉุดแฟนผมเนี่ย ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเนี่ยนะฮะเอาเดี๋ยวลองฟัง นายพานิชซึ่งเป็นแฟนใหม่ของเอ็มหน่อย
ไม่เคยไม่เคยครับพี่ เขาบอกว่าเลิกไปนานแล้วแต่แฟนมาตามราวีครับ แบบว่าไม่ยอมไม่ยอมปล่อยเขาไปอะไรแบบนี้ผมขับเข้ามาในซอยแล้วก็กำลังจะออกไปส่งงานแถวคูซ้ายครับ แล้วก็ไปเจอเขาอยู่ปากซอยพอดีเขาดักอยู่มาถึงก็ดึงรถถีบรถล้มแล้วก็ฉุดแฟนผมไปแล้วก็มาต่อยมีคนลงมาต่อยกับผมคนหนึ่ง แล้ว
มีอาวุธอะไรไหม
ไอ้คนที่ลงมาต่อยคนแรกไม่มีครับแต่คนที่ดึงแฟนผมไปอีกคนหนึ่งมีอาวุธมีดครับผมไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บอะไรครับแต่เป็นแฟนผมมากกว่าที่โดนฉุดไป รุมทำร้ายรุม กระทืบโอ้โหยับเลยครับพี่ ก็อยากให้เร่งติดตามเขานิดนึงครับพี่เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของแฟนผมด้วย
อ่านี่แฟนใหม่ของเอ็มนะครับ อ่าอีกคนนึงครับวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไป ที่บ้านของนายเบนซ์เนี่ยไปเจอแม่นะฮะ อยู่ที่หลังวัดบัวแก้วสัทธาธรรมเนี่ยนะ นางมะลิซึ่งเป็นแม่ของนายเบนซ์บอกว่าได้สอบถามลูกชายแล้วลูกชายเนี่ยบอกว่าเนี่ยเขาจับได้ว่า ฝ่ายหญิงก็คือเอ็มเนี่ยแอบสวมเขานะฮะ คบหาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนใหม่ทั้งที่ยังไม่ได้มีการบอกเลิกกับผม ประกอบกับเนี่ย นายเบนซ์เนี่ยไปเจอแชทที่ฝ่ายหญิง พูดคุยกับแฟนใหม่ในทำนองคิดถึง นะฮะตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าเนี่ยมีปากมีเสียงกันนะครับ เออ ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะครับแล้วก็ยอมรับว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะกันบ่อยฮะ เอาเดี๋ยวลองฟังแม่ของเบนซ์หน่อยนะครับป้ามะลิฮะ
คบหากับเบนซ์อยู่ใช่ไหมคะณตอน
เขารู้ว่าสวมเขาผู้หญิงสวมเขาให้มานานแล้วเขาเลยโมโหเขาเลยตบตีกันนะคะมันมีปัญหาระง้องระแงงกันหึงหวงกันบางทีก็งอนกันไม่คุยกันตามภาษาผู้ชายก็มีอารมณ์ผู้หญิงก็ขี้งอนแล้วก็ใส่อารมณ์เถียงเหมือนกันต่อปากต่อคำคือพูดอะไรขึ้นมาไม่ได้ก็คือเถียงทะเลาะมึงจะยังไงกับกูอะไรเงี้ยเถียงกันค่ะแล้วก็เถียงกันมากๆก็ตบตีกันแม่ก็ห้ามตลอด แล้วผู้หญิงเขาก็เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยทำงานแต่ก่อนทำงานเซเว่นแล้วก็พอทะเลาะกันเขาก็ไม่ทำงานอะไรเงี้ยอยู่กับแม่แล้วพอปีปีปีที่แล้วเขาย้ายออกไปที่ขายน้ำกระท่อม
ค่ะ
รับจ้างเขาไม่อยู่ด้วยกันเขาก็ใช้ชีวิตด้วยกันค่ะแล้วก็ ประมาณสองสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ได้งานข้างๆร้านขายกระท่อมเขาก็เลยได้เจอกับแก๊ปคนนี้เขาก็คุยกันมาตลอดแล้วเขาก็ไปมีอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วเบนรู้ก็เลยเกิดเรื่องกันค่ะ
ค่ะ คือระหว่าง
นางมะลิแม่ของเบนซ์ยังบอกอีกบอกว่านะครับหลังจากที่ลูกชายเธอทราบว่า ฝ่ายหญิงคบซ้อนก็รู้สึกโกรธแค้นแล้วก็พยายามจะสอบถามข้อเท็จจริง ฝ่ายหญิงก็คือเอ็มเนี่ยก็ยอมรับว่าได้มีการแอบพูดคุยกับผู้ชายใหม่ และก็จะขออยู่ร่วมกันลักษณะสามคนผัวเมีย แต่ลูกชายเธอเนี่ยก็คือเบนซ์เนี่ยไม่ยอมนะฮะ ฝ่ายหญิงก็เลยย้ายไปอยู่กินกับผู้ชายคนใหม่ ทั้งที่ยังไม่ได้เลิกรากับลูกของแม่เออนี่แม่บอกยังไม่ได้เลิกนะไปก่อนเลยนะครับ อ่าอันนี้พูดไม่ตรงกันแล้วนะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกชายเลย นะ เอ่อก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ลูกชายเนี่ยไปพบตำรวจนะฮะถ้าเรื่องมันเป็นคดีความกันแล้วเนี่ยอ่าก็ลูกไปพบตำรวจ ส่วน หลานเนี่ยก็คือลูกของเอ็มกับเบนซ์แม่ก็จะขอดูแลเองเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูแลมาโดยตลอดนะฮะลูกของทั้งคู่ก็อายุแค่แปดเดือนเท่านั้น แล้วก็จะไม่คืนให้ด้วยนะเพราะว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเอ็มก็ไม่เคยดูแล ลูกสาวของตัวเองแต่อย่างใดอ่านะฮะ ซึ่งนักข่าวก็บอกเหมือนกันบอกว่าเอ็มเองก็อยากจะให้ ป้ามะลิเนี่ยช่วยเลี้ยงลูกให้ด้วยแหละเพราะว่าตัวเธอเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกนะฮะอ่าก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหาละเรื่องลูกนะครับ ย่าเขาพร้อมเลี้ยงนะฮะส่วนแม่ยังไม่พร้อมตอนนี้นะครับ ไอ้ส่วนเรื่องคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยตำรวจสน.มีนบุรีก็บอกว่าเนี่ยฮะ อยู่ระหว่างการรอผลตรวจร่างกายของคนเจ็บ และก็จะมีการเรียกผู้ก่อเหตุก็คือในเบนซ์และก็เพื่อนของเบนซ์ที่ชื่อพีเนี่ยที่ไปด้วยกันวันนั้นเนี่ยนะ มาสอบสวนดำเนินการทางกฎหมายซึ่งเบื้องต้นเข้าข่าย มีความผิดข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันลักทรัพย์ อ่า นี่นะครับ นะฮะ เรื่องความรักไม่สมหวัง มีปัญหาเบาะแว้งกันทั้งที่มีลูกกันแล้วเนี่ยนะฮะและสุดท้ายก็กลายเป็นทำร้ายร่างกาย